Modern ไนน์ ที วี ร่วมกับ จี ที อาร์ Multimedia เสนอ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
All Style สบายสบายวันศุกร์นะคะ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ เวลาดีๆแบบนี้ สิบโมงครึ่งกับทุกเรื่องทุกสไตล์ที่เราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์สำหรับคนที่ชื่นชอบของเก่าๆนะคะ หรือว่าใครกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์มือสองแนวแบบ Vintage เก๋ๆนี่ต้องรอติดตามชม All Style ในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน PAPAYA ที่ตั้งอยู่ซอยลาดพร้าว ห้าสิบห้าทับสอง ที่นี่เป็นที่รู้จักกันในหมู่นักสะสมของเก่า ว่ามีของเก่าเก็บให้เลือกสรรมากมายทีเดียวค่ะ เรียกได้เลยว่าเป็นอาณาจักรของคนรักของเก่าค่ะ
อืมเขาว่าที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะมีเป็นหมื่นชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีอะไรน่าสนใจนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็ชื่อ PAPAYA มันเกี่ยวอะไรกับมะละกอหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้จัดการร้านค่ะ
ช่วง All Style
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับคุณศิริศักดิ์สุเทียนทองนะคะ หรือคุณโจ้ผู้ดูแลร้าน PAPAYA สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโจ้ค่ะช่วยเล่าความเป็นมาของร้าน PAPAYA ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ร้าน PAPAYA เหรอฮะเออจริงๆแล้วก็ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นจากความชอบของเจ้าของร้านนะครับ
อืม
ค่ะ
เขาเริ่มสะสมของมาตั้งแต่สมัยเขายังเรียนอยู่ยังเป็นเด็กอยู่เลยก็ชอบสะสมมา
ค่ะ
อืม
พอตอนเนี้ยสะสมมาเรื่อยๆของมันก็เยอะขึ้น
อืม อืม
ค่ะ
จากหลักหนึ่งสองสามตอนนี้ก็เป็นหมื่นๆชิ้น
ก็ต้องขยายพื้นที่แล้วนะ
อื ม
ต้องขยายพื้นที่แล้วก็เปิดมานานแล้วความจริง
อืม ค่ะ
PAPAYA เนี่ยก็ถ้าเริ่มต้นจริงๆก็นับไปได้เกือบสามสิบปีแล้วนะ
สามสิบปีเกี่ยวอะไร
อ๋อ
ใช่
เกี่ยวอะไรกับมะมะละกอป่ะคะ
ก็ไม่ไม่จริงๆแล้วก็ไม่เกี่ยวนะ
จริงๆแล้วไม่ค่อย ไม่เกี่ยวอ๋
<laughs> แค่ชอบ
ก็ตั้งชื่อปาปา
อ
ชื่อ
ย่าชอบชอบ
อ๋อ
ค่ะ
ชอบชื่อปาปา
ค่ะ
แล้วตัวร้านนี่แบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะคะ
ย่าอืม จริงๆเราเราใช้พื้นที่เนี่ยเกือบอืมที่ที่เนี่ยเกือบห้าห้าพันตารางนะก็แบ่งเป็นสามชั้น
มีสามชั้น
อืมค่ะ
อืม
อืม
ชั้นที่เก็บเฟอร์นิเจอร์ของตะตกแต่งบ้าน
ค่ะ
อะไรต่างๆนานาก็รวมอยู่ที่นี่หมดละส่วนใหญ่เป็น
อืม
ค่ะ
เป็นของเก่าของมือสองบ้างมีของใหม่ด้วย
อืม ค่ะ
นะ
เมื่อก่อนตอนตอนที่เริ่มเก็บนะคะเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ทีละชิ้นทีละชิ้นไม่ได้อยู่ที่นี่
อืมใช่ครับ
อ๋อ แล้วแล้วทำไมถึงต้องมาย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่ามันเป็นหมื่นชิ้นอย่างนี้เหรอคะคุณโจ้
อื ม อา ใช่ เพราะบาง บางที่ก่อนที่จะมาอยู่ที่เนี่ย เราก็อยู่ อยู่ที่ World Trade Center
อื ม
อืม
ได้หมดสัญญาเช่าก็ ก็ก็ทำมาพร้อมกับมาอยู่บางกอกบาซาร์
ค่ะ อืม
แต่ก่อน แล้วก็พอดีหมดสัญญาเช่าเหมือนกันก็มาอยู่ที่เนี่ย
ค่ะ มาอยู่ที่นี่
อืม
ก็ที่นี่ก็ได้ราว ๆ เกือบ จะเกือบ สิบ ปีแล้วมั้งครับที่เนี่ย
โอ้
หมายถึงขนของเข้ามาเรื่อย ๆ มา
ค่ะ
ค่ะ
นาน นานมาก ใช้เวลา
อื
อืม
ครับนาน
แล้วของนี่ขนเข้ามาจากไหนอะคะ
ม
อืม ตั้งแต่สมัยทางเจ้าของเขาเป็นหนุ่ม ๆ เขาเริ่มเก็บสะสมมาเรื่อย ๆ ช่วงแต่
อืม
ค่ะ
ก่อนเขาไป
ค่ะ
ไปเมืองนอกบ่อย
อา
ยุโรป
อื
อื
ญี่ปุ่น อะไรอย่างเงี้ย
ม
มค่ะ
ของเนี่ยก็ได้มาจากที่นู่นเสียส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็เรียกเรียกได้อย่างนี้ได้ไหมคุณโจ้นักสะสมของเก่า
ก็
แนวนั้น
แนว ๆ นั้นน่ะครับ
อ๋อ
ค่ะ
เราชอบ ด
แต่แต่ทุกรูปแบบเลยเหรอฮะคือคือตอนนี้เราแบ่งเป็น
อืม
อืม
สามชั้นในแต่ละชั้นมีของที่แตกต่างกันหรือเปล่า
อืม ของที่แตกต่างกันหรือเปล่าส่วนใหญ่
อืมเช่นชั้นนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ชั้นนี้เป็นของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งอย่างงั้นหรอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จัดวางให้มันแมตช์กัน สแล้วก็
อ๋
อืมนะคะ
หาได้ง่าย
อ
อะไรอย่างงี้มากกว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
อืม
แต่คือเดินได้ทั่ว
อืม
ก็เดินได้ทั่วมีแต่ละมุมก็ไม่ซ้ำแบบกัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
เก่าเก่าที่ว่านี่เก่าแค่ไหน
โอ๊ย บางชิ้นก็เป็นร้อย ร้อยปีก็มี อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
โอ้โหเหรอฮะอืม
เพราะเป็นของเก่าทั่ว ๆ ไปอืม
ค่ะ
อืมนะคะ
ครับผม
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมีมีเรียกว่านักสะสมสามารถสามารถมาดูได้
อืม
อืมใช่ครับ
ถูกใจชิ้นไหนนี่เราคุยกันได้
อา ใช่ๆ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อื
ก็จะ
นะคะ
ม
ทั้งซื้อขาย หรือว่าแลกเปลี่ยนกัน
อืม
ก็ ก็ลองมาคุยกัน
อาอ๋อสามารถว่าใครมีของเก่าที่คิดว่าเก๋
ได้
นะคะ
เจ๋ง
อืม ๆ
อืมมีมูลค่าพอกับของเก่าของเรา
อ่ะ อ่ามาคุยได้
ใช่
นะคะ
แต่แลกแลกชุดหลุยข้างนอกไปชุดหนึ่งนี้เลยได้ไหม
<chuckles> ได้ครับ
<laughs> นะคะ
ได้คุยกันได้
ได้เลยก็มาพูดคุยกัน
ใช่ครับ
<laughs>
แต่น้องแหวนรู้ไหมคะนอกจากที่ว่านักสะสมของเก่าเขาจะมาดูแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยเขายังเปิดให้เป็นบริการเกี่ยวกับแบบถ่ายรูปอะไรอีกด้วยใช่ไหมคะ
อื ม
ถ่ายอะไรบ้างอะคะคุณโจ้
ใช่ โอ้ ก็ ก็มีมาบ่อยนะ ไม่ว่าจะเป็น ตอนเนี้ยที่มีมาบ่อย ๆ เลยก็เป็น Pre-wedding ถ่ายรูป
อืม
ค่ะ
แต่งงานน่ะครับ
ค่ะ
วัน ๆ หนึ่งก็ โอ้ อย่างน้อยต้องมี ห้าหก คู่อะครับ
โอ
โอ้ขนาด
เอ่อแล้วก
้
นั้นเลยนะคะ
็ถ่ายโฆษณา
อืม
กองถ่ายทั้งเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็เมืองนอก
ค่ะ
ก็มีมาถ่ายที่นี่บ่อย
อืม
อืม
นะคะเพราะแต่ละห้องก็เก๋แล้วก็แบบไม่เหมือนกันนะคะ
อา นะ ใช่
มีความ
อืมนะคะอย่างที่ว่าที่เราเดินเดินดูเดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปเดินกันแต่ต้องถามก่อนว่าของเก่าที่นี่เนี่ยเป็นของที่สภาพใช้งานได้หรือว่าเอาไว้ตั้งโชว์ตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยคุณโจ้
อืม มันก็มีทั้ง สอง อย่างนะมีแบบ
อ๋อคละกันไป
ค่ะอืม
ใช่ คละกันไป
อืม
อีกอย่างถ้าเราซื้อ ซื้อจากที่เนี่ย ปกติให้ ให้เราเก็บงานให้ด้วยก็ได้ ก็ ก็มี ปกติก็เก็บงานให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ซ่อมให้สภาพเหมือนเหมือนเหมือนเดิม
อืม
อ๋อ
ที่สุด
ค่ะ
อะฮะ
บางบางทีเราได้ของเก่ามาชิ้นหนึ่งบางทีสภาพอาจจะไม่ได้ไม่ได้สมบูรณ์นัก
ครับ อืม ๆใช่
อ่าใช่ไหม
ๆ
ซึ่งถ้าใครชอบชิ้นนี้ทางนี้ก็สามารถ
มา
แบบ
ใช่
ซ่อมแซมให้ได้
ซ่อมแซมได้ด้วยเหรอ
แต่แต่ส่วนใหญ่นักสะสมจริงๆเขาก็อยากได้สภาพเดิมๆ
นะคะ
อ๋อเห
ค่ะ
อะนะ
รอ
อืมนะคะ
ใช่ไหมบางทีเอ่อเบาะขาดก็แต่ถ้ามันเป็นของแท้ของอะไรเงี้ยเขาก็สะสม
ค่ะ อืมคือได้ความรู้สึกว่าเป็นของ
อ๋อ
เออเป็นของเก่า
เก่าจริงๆนะ
อ๋อ
ใช่ก็ไม่ต้องอะไรอะเป็นสภาพเดิมๆ
เหรอคะ อืมเพราะว่ามันมันเขาเรียกอะไร
อืมแต่
original
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมอย่างนั้นนะคะ
แต่จะให้เราเปลี่ยนผ้าบุหนังอะไรเงี้ยเราก็เราก็ทำได้
อือฮึ
ก็ทำได้
ทำให้ได้
ค่ะ อ
ใช่ครับ
อ๋อขืองที่นี่
ม
สะสมของเก่านี่ของเก่านี่ราคาสูงไหม
อืมคิดว่าพอซื้อหากันได้อะครับลองมา
พอที่หากันได้
นะคะ
คุยกันเออซื้อกัน
อ๋อเหรอ
ค่ะก็แล้วแต่ของนะคะ
ได้ราคาไม่ใช่ก็แล้วแต่ของ
อาณาจักรตรงนี้คิดว่าจะสะสมของเข้ามาเยอะกว่านี้อีกไหม
โอ้ก็เพราะเพราะตอนนี้ก็เป็นหมื่นแล้วตอนนี้ก็เข้าเรื่อยๆอะครับ
ตอนนี้แบบเป็นหมื่นไหม อืม ค่ะ
ค่ะ
<chuckles> มันมีทั้งขายออกแล้วก็ซื้อเข้าเรื่อยๆก็จะเป็นลักษณะนั้น
อื มตรงนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราช่วงหน้าคุณโจ้ขาเดี๋ยวพาเราชมหน่อย
อืมก็เรื่อยๆอ๋อได้ครับยินดีครับ
นะคะเดี๋ยวเราเดินทุกชั้นทั้งสามชั้นเลยนะคะว่า
ค่ะ
อา
จะสวยเก๋และมีอะไรที่น่าสนใจนะคะที่ PAPAYA สักครู่ค่ะ
ค่ะ
ช่วงไลฟ์สไตล์ สนับสนุนโดย ปตทสผ ไอ อาร์ พี ซี
นาฬิกาเพียบเลยย้อนเวลาหาอดีต
ใช่ <chuckles>
อ่าทุกรูปแบบ
อา
ค่ะ
นะอยู่ที่นี่
ครับ
อืม
นะคะถามหน่อยพี่โจ้
ครับ
จำได้ไหม ว่าของชิ้นไหนมันอยู่ตรงไหนน้องแหวนเยอะขนาดเนี้ยเออ
<chuckles> นะคะโอ้โฮเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็จำยากหน่อยแต่ว่าก็พอจำได้
พอจำได้
ค่ะ
เออเราก็
เออ
สัมผัสมันอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะแล้วก็เห็น
เราก็
อืม
ทุกวันนะคะ
พอทราบ ใช่
สีเยอะแยะไปหมดเลยโอเค
อ๋อ นี่ดูโทรศัพท์สิคะ
น่าจะค
มีทุกรุ่นเลย
ุ้นๆตาบรรยากาศ
คุ้นเลย
ใน อืมมุมมุมอย่างเงี้ย
เนี่ยต้องแบบ เมื่อก่อนอะโทรศัพท์เข้าบ้านจะต้อง นี่นะรับงี้แล้วเวลาเออต้องหมุนหมุนแก๊กแก๊กนี่มันมีเสน่ห์นะเสียงอย่างเงี้ยนะโอ้โห
<chuckles> ต้องหมุนๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ อืม
นี่จัดไว้เป็นมุมเลย
ใช่
เป็นบาร์เล็กๆนะคะ
เป็นแบบ
เผื่อเผื่อคนมาเดินดูแล้วอยากได้ไอเดียเผื่อเผื่อบางที
อ่า
ค่ะอื
มันก็เป็น
ม
get idea เนาะว่าเรา
อ๋อ
ค่ะ
จะทำอะไรกับที่บ้านเราดี
เก๋มากเลย
อืม
ใช่ไหม
เนี่ยใช่ไหม
ใช่ นะคะ
ของนี้ไปประดับตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าสนใจอะไรก็
อืม
อืม
สอบถามกันได้ก็คุยคุยกันก็
ค่ะ
ค่ะ
แขกมาที่เนี่ย
เก๋ทีเดียวยกไว้ไว้ที่บ้านสักอันนี้อันนี้นะคะ
ค่ะ <chuckles>
<chuckles> น่าจะนั่งทั้งวัน
น่าจะนั่งทั้งวันอ่าเก๋ทีเดียว
นะคะเคาน์เตอร์เลยค่ะ ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูต่อ
ครับ โอเคครับ
นี่เป็นห้องอะไรเอ่ย
อื ม
อ่าเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูห้องสตูดิโอครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสำหรับบริการไว้ให้มาเช่าสถานที่ถ่ายภาพ
อ
อืม
ื
อ่า
ม
ถ่ายภาพนิ่งหรืออะไรต่างๆ
อ๋อ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ห้องนี้ได้
อ่
อืม
อ่าเป็นห้อง
า
นะคะ
แอร์ห้องเนี้ย
เออ
ก็คือสามารถจัดฉากได้ตามสบายนะคะ
เออ ใช่ใช่
ไม่แล้วจะเอาฉากแบบไหนก็วิ่งออกไปหยิบข้างนอก
<chuckles>
ก็ทำนองนั้นเอามาประกอบฉากได้เลยถ่ายภาพได้เลยอ่า
อย่างนั้นเลย อ๋อ เหรอฮะ
ค่ะ
อืม
บริการตรงนี้ด้วย
ค่ะ
อืม
ครับ
มันก็เรียกว่าครบเครื่องเลยนะ
อ่าครบ
ค่ะ
เออ
เครื่องนะ
อืม
อยากได้มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งไปหยิบมอเตอร์ไซค์ออกมาอย่างนี้นะ
ใช่แล้ว มีให้เลือกเต็มไปหมด
ใช่ไหมนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นนี่ก็มีถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ่ายปก magazine อะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
ก็มีหนังสือหลายๆมาถ่ายที่นี่
ืม
อืม
ค่ะ
ครับ
คำว่า Pre-wedding นิยมนะเดี๋ยวนี้
อ่ะนิยมนิยม
เออ เยอะมากที่นี่
นะ เยอะเยอะฮะ
เหรอฮะ
วันวันก็ถ้า
อืม
peak ๆก็น่าจะถึงสิบกว่าคู่ได้
อ๋อ
สิบกว่าคู่
ก็มี
โอ้โห ต่อวัน
นะคะ
โอเคค่ะ
อืม
คุณโจ้คะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นไหนคะเนี่ย
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามของ PAPAYA
อ๋อ
สามนะ
ครับ
ค่ะอืม
คะ อืม แล้วของเก่าที่เนี่ยค่ะ เวลาลูกค้ามาเนี่ยถามหาแบบไหนมากที่สุดคะ
อืม
อืมก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงส่วนใหญ่มามามาเนี่ยก็เหมือนกับมาลักษณะมาเดินดูมาถ่ายภาพเดิน
เดินชมก่อน
อืม
ชม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ถ่ายภาพไว้แล้วสนใจชิ้นไหนอ่ะภาพมาดูกัน
อืม
ว่าเออ
โหเราเราอนุญาตให้ถ่ายภาพด้วยเหรอคะคุณโจ้
อ๋อยินดีเลยครับตรงเนี้ยมา
ยินดีอ๋อ
อ๋อ
ถ่ายได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะจริงๆแล้วก็เป็นของสะสมของเจ้าของ
นี่
อืม
เองใช่ไหม
ใช
เออ
คะ
่
นี่คุณแหวนขา
อืม อันนี้โอ้โห
อ่า
เป็นไงคะ
เท่มากเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เอาไปสะสมไว้ที่บ้านมาเอามาสัก
คอมิก
<chuckles> อยากได้ทุกตัวเลยค่ะอัน
ตัวหนึ่งอยากได้ทุกตัวเลย
พวก
นี้
เออยอดมนุษย์
เซตของซูเปอร์ฮีโร่ของพวก
ยอดมนุษย์
ค่ะ
มาเวลอะไรพวกเนี้ยเราก็มีเยอะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
เออ
เนี่ย
แม้แต่ของที่มันเป็นเหมือนที่เราเราหลงลืมไปในอดีตอะเดี๋ยวนี้เรามันเป็นยุคแหมยุคดิจิตอลเนาะ
อ่าใช่
ใช
เราก็คิดถึงอะ
่
ใช
นะคะ
่
เนาะแผ่น
โอ้โห อย่างนี้ไม่นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ
เนาะแผ่นเสียง
ครับ
ดูซินี่เล่นเทปแผ่นเสียง
สมัยโบราณแล้ว
นะคะ แล้วก็ดู
เกิดทันไหมคะเนี่ย
ไม่ทันเนี่ย
ไม่ทันนะเออ
อันนี้ออกเป็นแนวเรโทรเลย
เลโทรหน่อย
อ๋อใช
ใช่ค่ะ
นะคะที่
่
เรโทรมากค่ะ
นี่ แต่ว่าก็มีหลากหลายมีทุกรูปแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยมีหมด
<chuckles> ใช่ใช่
ใช่ไหม
นะคะ
มันของเก่าเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ด้วยนะคะ
มันขึ้นอยู่กับแบบถูกใจแล้วแบบ
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
คือแล้วแต่คนชอบนะคะ
อืม ที่นี่
อืม
ของของที่นี่เนี่ยค่ะ
ครับ
เขามีมูลค่าที่บอกว่าเมื่อกี้ที่คุณโจ้บอกไว้ว่า
อืมอืม
ที่มันแพง
จริง
แพงขนาดนั้นเราเราจำหน่ายออกไหมคะ
จริงๆเรา <chuckles> ที่ทีเนี้ยของที่นี่มันมันจะมีบางชิ้นที่ที่ที่ขายได้กับมีบางชิ้นที่เราเราก็ไม่ได้
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ขายเราเก็บไว้
อื ม
ของสะสมเนี่ยก็อยากให้
อืม
ค่ะ
มาไว้มาไว้ให้เอ่อคนอื่นได้
ค่ะ
ให้ดูเนาะ
ชื่นชมกันบ้าง
อืมค่ะ
อ๋อ
ก็มาดูดูกัน
ค่ะ
ที่ถึงซื้อไม่ได้ก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่แล้วก็
อืมหลากหลายเลย
ใช
เก็บไปดูได้
่ ครับผม
อืมนะคะเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้าน
อื ม ใช่
นะคะโทรทัศน์โค
นะคะ
<chuckles> ทุกทุก
มไฟมีหมดทุก
สามารถหา
อย่างมีหมด
อย่าง
ได้ทุกอย่างจริงๆ
มีหมดมีหมด
ขอให้เก่าเถอะ
ค่ะ
อา ใช่
ใช่แล้ว
เข้ามาที่นี่ไม่เจอของใหม่นะ
<chuckles>
<laughs> มาเจอของเก่าแน่นอน
ใช่เป็นเป็นของเก่า ของเก่า
ค่ะ
นะคะและนอกจากของเก่าต่างๆแล้วชั้นสองมีอะไรหรือคล้ายๆกัน
อืม
ชั้น สอง ก็ส่วนใหญ่มัน มันก็จะคล้ายกัน แต่ก็จัดแบ่งเป็นโซน อาจจะเป็นของ
อืม
ค่ะ
จีนบ้าง ของอะไรเงี้ย เป็น เป็นเป็นสไตล์นั้นเออ
อืม ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ
อืม
นะคะ
มี
ค่ะ
ครับผม
นี่เรามี
เหมือน
ยุโรป
ของหลากหลายนะคะ
ยุโรปจีนหลุยส์
อืม
แนว Retro อะไรอย่าง
อืม
อ๋อนี่
เงี้ย
ค่ะ
อินเตอร์นะ
อ
ใช
เออ
Vintage
่
อา ก็จะมี
นะคะ
ก็อยู่ที่
อืม
อืม
คนมาดูเขาจะเลือกชอบชิ้นไหน ก็ ก็
ค่ะ
อืม
เดิน ๆ ดูได้เรื่อย ๆ ของมันก็จะไม่
ค่ะ
อืมนะคะไม่จำกัด
เหมือนกัน
อ๋อ
พี่โจ้ขาที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
ครับ
อืม
อ๋อ ที่ PAPAYA เรานี่เปิดทุกวันครับก็
อืมแล้วเปิดปิดกี่โมงคะ
ตั้งแต่เวลา เก้า โมงถึง ทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ทุกวันเลยครับ
อืม
มาเดินชมได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะมัน
ใช่
มาอยู่ที่นี่นะนอกจากจะได้ถ่ายรูปแล้วเนี่ยมันเหมือนการย้อนอดีต
ค่ะ
นะคะสิ่งที่เราเคย
อืม
อืม
เห็นในสมัยก่อนอะเออความทรงจำเก่าๆ
อาใช่
นะคะ
เนาะ
ใช่ๆ
มันก็สนุกนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาเที่ยวที่นี่กันนะคะได้รำลึกของเก่าได้ถ่ายรูปสวยๆด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ใครสนใจก็ติดไม้ติดมือกลับไป
ค่ะ อืม
อา ได้ใช่ๆครับผม
นะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้มากค่ะที่เราพาเราชมค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ ขอบคุ
ะ
ะ
ณครับ